เอาจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นเกมผีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ได้มีโอกาสไปเล่นเกม Resident Evil ก็เป็นภาคที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ และแน่นอนครับมันมีฉากที่เราตกใจกันแน่อยู่แล้วนะฮะเลยถือโอกาสนี้ครับอยากเอาฉากที่เราตกใจนั้นรวมกันแล้วก็มาเป็นคลิปวิดีโอคลิปเดียวนะฮะมันมีทั้งฉากตกใจที่เล็กน้อยแล้วก็ฉากตกใจที่แบบมหาศาลมากเลยนะครับผมซึ่งผมจากที่ผมไปดูมาของตัวเองนะครับ ค่อนข้างมีวิวัฒนาการที่แปลกนะครับ ช่วงแรกๆมันค่อนข้างที่เป็นอะไรที่ตกใจแล้วแบบตกใจแล้วหลุดคำหยาบออกมาบ้างนะครับ แต่ช่วงหลังๆมันชักประหลาดขึ้นไปเรื่อยๆมันตกใจแล้วมันก็พูดภาษาอะไรมาก็ไม่รู้ครับมันก็ดีกว่าหลุดคำหยาบออกมาครับซึ่งผมโอเคนะก็พูดไปก็ไม่มีใครเข้าใจครับไปลองชมกันเลยดีกว่าครับผม ไป เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงมีอาไว้เนี่ย <laughs> มึงใครเนี่ย เอาเฮ้ยแล้วโยนทำไมโอ้โห บ้านที่ถูกทิ้งร้าง1 มิถุนายนบ้านผีสิงแห่งดันลวีเทปฝึกซ้อมนะฮะ โอ้เชิดตกใจเฮียนี่อีกแหละ เปิดได้โอเค ไปเปิดบันไดครับผม เราจะไปห้องข้างบนกันฮะ เฮ้ยอีสัตว์อีทานไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนี่ฉันเอง รู้จักโต๊ะอาหารก่อนมื้ออาหารมื้อค่ำได้งั้นเหรอวะ ลุงอย่าทำผมลุง สวัสดีจ้ามือเป็นยังไงบ้างกูไม่รู้เหมือนกันสวัสดีครับผมเฮ้ยแล้วใครจะไปหาที่ไหนมาเปลี่ยนเนี่ยกูจะไม่รู้มึงไหมล่ะลุงไอ้เหี้ยมาทำลายของมึงเองอะเฮ้ยหนีก่อนดีกว่า ห้ามหนีไปไหนนะเฮ้ยโอ้โหห้ามกูอีกห้ามทุกอย่างไอ้เหี้ยลุกจากโต๊ะอาหารก็ไม่ได้ไม่ต้องไปเป็นห่วงกูไม่โอ้โหไม่ โอ้ อีธานแบบไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยน่ากลัวใช่ไหมไอ้สัสโธ่เสียเวลาชีวิตผมจะกลับไปออกจาก เริ่มสนใจฉันแล้วยังไงไอ้หนูต่อไปแกจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่สวยงามนะอย่ายิงมันเปิดกระสุน ไอ้เวรเอ้ย ไปแล้วเดี๋ยวแม่งตื่น เราจะลืมกล่องนี้ไปได้อย่างไรกัน อันแน่อย่ามาแอบ อะไรวะ ตกใจหนอนวะโหไปไหนได้บ้างวะเนี่ย แม่งเอ้ยชีวิตเว้ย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 เย้ยเย้ยเย้ย อย่าอย่าอย่าปลอดภัยเท่าไหร่ อันไหนเว้ย เว้ยต้องเทียบวันนี้มาตาของเจ้าโอ้หางนั่นจริงก็เข้ามาว้าเข้ามาจริงด้วย อะไรเล่า เข้ามาก็ไม่ตีเข้ามาทำไมวะฮะ เฮ้ยว้า คุยของมึงเนี่ยไอ้สัตว์มึงเป็นใครวะเฮ้ย อะไร ไอ้ห่ากูว่าอยู่เสียงอะไรแปลกๆข้างหลัง เดี๋ยวนะถ้าเรามีกุญแจแมงป่องแล้วก็ไปเอาสิ่งที่เรียกว่าลูกซองได้นะเซ คุยผมกันนะกระหน่าวตามรักตามผ่านไม่เลิก ยายไม่อยู่แล้วนี่ว่า เฮ้ยว้าลุง ฉันจะแก่แล้วไม่กูไม่อยากเจอมึงเลยแล้ว เอ้ยเดี๋ยวผิดทางบ้าบอนะว้า ยายยายมาทำอะไรเนี่ย โอ้จังหนับไพ่ตั้งหรอก มืดไปหมด What the fuck อะไรทำไมมืดวะ ว้า อีป้า
Where do you think you're
เธอคิดจะไปไหนอะ ไปหาพ่อมั้งหยุดจะทำกูถีบแม่งเอาสวยอีธานได้โปรดอีธานได้โปรดช่วยกูด้วย ไม่ ที่จะเอา ทำกันอย่างนั้นกับเมียเรา เปิดไป มาเสือกอะไรที่นี่ แล้วโอ้ my เรามาทางนี้ฮะ ว้าว อะไรนะเก็บมาก่อนนะ ฟ้าไม่เห็นได้ไงวะ นี่ กา ว้าววันนี้ก็มีลูกแรงจะเท่านี้โฮ้ย ไอ้เจ้าป้าเอ้ยก็ทำได้ดีมากเลยนะมันตกใจจริงๆ ไอ้ตกลงไปข้างล่างแล้วอีฐานนะเออ ตัง เฮ้ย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  อะไรอะไร ตัวอะไรวะ ชื่ออะไรเนี่ยไม่เหมือน ชั้นสอง ว่าจะไปเฮยาโฮ ไปชาวล่ามาบากระชาเทน่าเรามาสร้างรักด้วยกันไปสร้างหรอกป้าไม่เอาไปปล่อยผม เก็บไปไงหมดไอ้ไม่เก็บไม่ จะจับแกได้แล้วนะ เว้ยว่าชุบแกหนีไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ป้าผมเผาจริงนะเอาผมเผานะผมเผาป้านะเอา ขอร้องมันไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ยเฮ้ยการที่ไฟมันจะประดับอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องเข้าใจเปล่า อะไรกันล่ะอย่างงี้มันตลกวะเหรอวะ ลูกบอล สสารไม่มีวันขยับเองได้หรอกมันต้องมีลม ลมมันพัด Wanna make a banana ร้องเพลงเฉยเลยใช่ไหม เหมือนเธอ เนี่ย คือขาเข้ากูไม่โดนอ่ะเข้าใจปะ แล้วขาออกอ่ะ ขาออกไปจะเห็นขาคนยังไงนะเธอเอ้ย เดอะห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเข้าไปแป๊บเดียวเขียนอะไรเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เป็นเด็กมีความสามารถนะเนี่ยว้ายจะไปโถเอ้ยนึกว่าจะพลังยิงไปเลยละกัน1 2 3 4 5 6 7 8มันเปิดไฟหรือปิดไฟวะห้องเนี่ย ห้องชำแหละทางนี้ใช่ไหม ฮะ คิดว่ามันเงียบแล้วมันจะทำให้ฉันขนลุกได้อย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางสลอก สิเพนยาสวัสดีครับป้า เปิดประตูให้ว่าจะมาเฮโยมาสเดวดาบนโคตรเออดมดว่าวันได้แม่ดมาดก็ดว่า ลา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  ผิดทางหรือถูกทางกันนะว่าใช่มากาลา มันเจ็บไหมมันเจ็บไหมกุญแจงูกุญแจงูกุญแจกุญแจงูเฮ้ย กุญแจงูนะกุญแจงูกุญแจกุญแจกุญ เธออีกแล้วงั้นเหรอไม่ใช่ทางนี้ห้องเก็บศพ ก็จำได้นี่ จำได้จริงป่ะเนี่ย อุจเบย ยแมว ไปเถอะเพื่อนโอเคครับผมโอเคนะฮะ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  อุจเบดา เออ เสือปลาจระเข้กูลืมไปห้องนี้มันมีอีกตัวหนึ่งลืมไปว่าเคยรักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมาฉันยังเลยยังเข้าใจฉันขอเพียงเวลาบ้าง ว้าวห้องเดียวกันละว้าว ขึ้นมาไปด้วย ไปด้วยดิ สอง โอเค ตามฉบับแล้วมันกำลังจะพูดเลยว่าตามฉบับแล้วมันไม่สมควรเข้าเท่าไหร่ ตายดิ ผมเราจะพูดเลยว่าตามฉบับแล้วในหนังนี่ครับลิฟต์ในหนังผีในลิฟต์ไม่น่าขึ้นเท่าไหร่นะ เอาโอเค ระวังหนีบตัวนะเพื่อน <laughs> ล็อกก็ไม่บอกว่าล็อก รักก็ไม่บอกว่ารัก พักก็ไม่บอกว่าพักทักก็ไม่บอกว่าทัก จริงๆเขาเรียกว่าไปเรื่อยครับที่ว่าตัดต้นไม้นะนั่นมันใบเลื่อยเฮ้ยอะไรครับเนี่ย เอ้าอีวี่ ใครเพิ่งทักมาตอนนี้วะ เมีย อีเด็กเหี้ย ไม่ต้องมาช่วยอะไรฉัน ตกใจ เนี่ยสั่นเพราะอะไรวะ ใช่ป่าวะ เว้ยเด็กเวน มาไม่ใช่โซ่จะไปเลยมาเด้อว้าย ไอ้บ้าเอ้ยเมียโอเคครับผมตอนนี้คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมคือฉากตกใจมันก็มีเท่านี้แหละประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับทุกคน กดติดตามให้ด้วยนะ